สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเสียงกลับมาแล้วหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาพาเพื่อนๆวันนี้เป็นของดีอีกหนึ่งคันอย่าพลาดนะใครที่จะเอาตัวรถตู้ไฮเอทหรือม่วงม่วงน้อยม่วงเล็กเรานี่แหละครับมาแล้วหนึ่งคันเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลราคาผมแจ้งไปเลยนีต้นคลิปสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้รีบมาเอาสีขาว คันนี้ปรับสภาพก็แค่ขัดเคลือบสีแล้วส่งมอบได้เลยอ่ะมา ฝาหน้าแกะทำสีหนึ่งครั้งเพื่อนๆดู ดูเลยทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนนี้นะครับทะเบียนสวยด้วย แล้วที่สำคัญคือรถมันปูพื้นสแตนเลสนะครับปูพื้นสแตนเลสอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์ก่อน สวยมาก นี่ นะครับ กุญแจได้มาหนึ่งพวงนะฮะก็คือมีทำสำรองกับตัวจริงแอร์เย็นเจี๊ยบนี่เลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งหมื่น เอ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้ากิโลเมตรที่ใช้ไปตามนี้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับเดินหน้าห้าสปีดเครื่องยนต์ สามพัน สวยๆ นี่ ด้านหลังบุมาเรียบร้อยนะครับดู เพดานบุเครื่องเสียงไฟ นะครับมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูเอานะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูทีละจุดแล้วกันนะ ส่วน ปีปีปีสิบเจ็ดนั้นเพื่อนนะยางกู๊ดเยีย ยางกู๊ดเยียฝากระทะนะครับล้อล้อกระทะมีฝาครอบล้อ ยางสองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ลุยๆได้เลย ผมกำลังเลงว่าปียางปียี่สิบสามครับ ยางปียี่สิบสาม พอปลดระวางผมรีบให้ส่วนกลางเอาเข้ามาเลยคันนี้เพราะว่ามีเพื่อนๆถามหาค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของ เจ้าตัวโม่งน้อยแล้วเป็นตัวที่ทำเพื่อเอาไปติดไปทำมาหากินต่อได้เลยอ่ะ ไป เป็นมือหมุนนะครับตัวเนี้ย คู่มือ มีเป็นเล่มเลยเพื่อนนี่อยู่ในนี้แหละนะครับ โหแอร์เย็นมากจอนะครับเป็น Kenwood นั่นเพื่อนนะ Kenwood เนี่ยจอนี้ โอ้สวย เบาะเป็นเบาะผ้านะนี่มาดู ดูเอาครับ ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านล่างนี้ครบนะครับ นี่ผมให้ดูคือ ในส่วนของแอร์นะครับด้านบนใช้งานได้ปกตินะเพื่อนเนี่ยเย็นแฉบเลยเนี่ย นะครับ ไฟเปิดได้ทุกดวง เนี่ย เนี่ย เอาละมาดูตรงพื้นครับนี่สแตนเลสพื้น ตีนไก่ครับใครที่ใช้หรือว่าใช้อยู่แล้ว สนิมไม่กินนะครับ นี่ เอาไปขนมอเตอร์ไซค์จักรยานหรือขนของส่งได้เลยเพื่อนๆ ถามผมมา น่าจะเดือนเกือบสองเดือนแล้วตั้งแต่มาอยู่นี่ครับ มาแล้วหนึ่งคัน ดูด้านหลัง นี่ ดูด้านหลังสวยๆเพื่อนๆดูพื้นนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมก็ปรับสภาพขับเคลือบสีนะครับแล้วก็ทำความสะอาดภายในให้นะครับเพื่อนๆก็เอาไปใช้ต่อได้เลยซุ้มล้อก็ตีโค้งขึ้นเป็นซุ้มล้อเรียบร้อยนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับสวยงามราคาผมบอกว่าราคาไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เพื่อนๆท่านใดอยากได้รีบโทรมานะครับมีคันเดียว สีขาวตรงสเปคเพื่อนๆก็สามารถเอาไปติดสติกเกอร์นะครับของบริษัทตัวเองได้เลยนะครับหลายๆท่านอยากได้สีขาวเพราะว่ามันต้องเอาไปทำเป็นแบรนเดอร์แบนเนอร์ของบริษัทตัวเองครับก็มาเรียบร้อยครับสำหรับเจ้าตัว Hiace นะครับ Toyota Hiace สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาดีเซลนะครับปีสิบเจ็ด <coughs> ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากได้โทรมาด่วนๆเลยเบอร์โทรผมอยู่ใต้คลิปคลิปนี้นะครับแล้วเบอร์โทรเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยขอเพิ่มเติมคือรูปภาพเพิ่มเติมข้อมูลในการตัดสินใจได้โอเคสำหรับคลิปนี้ไปเลยเพื่อนสวัสดีครับ